นะโมโลกบาลพระศาสดาพระมุนีพระฤาษีอมฤตและคุณท่านเธอจึงจะอาบน้ำใต้ถ้ำพระสุธานในสถานทวีปปัจเจกโพธิเจ้าเธอเสด็จไปอาบน้ำด้วยกินรีกินรอนเวทยาธรไกรสอนเท่าดังเงือกก็เหลือกตาขึ้นมองเห็นช้าตั้งฟ้าต่อฟ้าระยอบกินคนอีกทั้งคนพระอาทิตย์และพระจันทร์หิมะพนมผลแห่งนางนกแห่งเต้าสารพัดพิกุคูตาและอินทรีพชสีราชสีหมีอีกทั้งสิงห์และหงส์ห่านและลาหูเรืองฤทธิ์เธอจึงจะให้กูไปหาพฤกษาใครในวันเสาร์และวันอังคารในเดือนห้าฟ้าตั้งใหม่หัวปีเธอจึงจะตั้งพิธีอาภิเษกอดิเรกจะขึ้นสงครามในเมืองสกลชมพูทวีปและที ฤาษีทั้งแปดตนพระองค์เธอจึงเก็บสารพันกับพ่อฤาษีต้นหนึ่งชื่อพระชนาลีจึงเก็บสารพันก็ปล่อยฤาษีต้นหนึ่งชื่อพระฤาษีสงครามจึงเก็บสารพันมะกรูดฤาษีต้นหนึ่งชื่อพระฤาษีสารอดเธอจึงเสด็จขึ้นไปหักเอาทิ้งทั้งยอดทั้งใบยอดไร่และแต่กล้าแม้เอามาผสมกันเข้าแล้วเธอจึงจะใช้ให้ เอามาต้มมาพรีของออกตีเสียงคึกขันเยื่อดูลึกขึ้นไปเสียงใสเสียงตะไคร่ใกล้ๆกล้องลูกหลานเรียกเดินมาเดินใกล้เดินกลางเต็มพระองค์พระอากาศเทพจึงแยกพระจิตให้ไหวหวานพุทธญาติติดกล้องทั้งทองของที่จะให้กูเอาท่อถังทองมารองขันน้ำท่อส้มปล่อยอันเลิศล้ำอีกกระอองข้าวประกอบด้วยสาวกการเป็นอันทรฤาษีทั้งแปดตนจึงสวดบทนี้ทิศนี้ให้แก่โกให้สะพระยาก็ให้เป็นมหาจักรพรรดิราธิราชกูจะสาให้อามาตย์ก็ได้กินเมืองใหญ่กว้างกูจะสาให้หัวนางก็ได้เป็นอัครมเหสีดังใจจับตกกูจะสาพระสงฆ์ก็ให้ยอดโยมเป็นพระสังฆราชกูจะสาเจ้ากรุงนักปราชญ์และฉลาดเฉลียวเป็นธรรมเห็นดวงตาเห็นธรรมข้างหน้าแต่หลังกูจะสาหัวข้างเงินข้างทองจะอยู่รู้หลงรู้พ่อกูจะจ้องช่องขัดเนียดให้ช้างแต่เข้ามาจงเดืองฤทธิ์กูจะสาหัวนางพระโพธิศพปัดข้ามทั่วเท่าพี่ภพกูจึงจะใช้ ลงมากูจะสาหัวนางพระคงคาก็ให้มีปลาอยู่ในน้ำกูจะสาหัวทัพก็ให้เลิศล้ำกว่าโคชสีและราชสีกูสาหัวสาพระมจารีก็ให้อยู่สวัสดีมีชัยจงหนักหนากูจะสาหัวทัพเป้าเพตาก็ขาได้รอดคืนกลับมาจงมีทุกที่กูจะสาหัวลูกค้าและกระดุมพีให้ซื้อง่ายขายคล่องกูจะสา หัวแม่ไม้และหัวแม่อย่าร้างให้คืนกลับมาหากันไม่ให้ขาดสายกูจะสาหัวคนเล่นให้เต็มถ้วยสี่สามกูจะสาหัวคนแรงให้ตกต้นไม้ใหญ่กูจะสาหัวคนแรงไข้นานหายก็ให้ระสับระสายไปจนสิ้นกูจะสาหัวธโนสีและประขันชเยสีและอาวุธที่เข้าประยุทธ์ในนรกสงครามจงวอดม้วยวอดวายกูจะสาหัวมนุษย์โลกทั้งหลายหญิงชายทั้งหลายทั้งนารายณ์ปุโรหิต และนักการบัณฑิตก็ให้อยู่สุขสำราญจงปรากฏดีดังโพชดกมหาเศรษฐีกูจะสาแต่ละทีให้มีค่าและร้อยกูจะสาแต่ละน้อยให้มีค่าและพันกูจะสาเสียไพรทุกอันเล่นออกไปด้วยพลันอย่าได้ช้ากูจะแก้ทั้งหญ้าอ่อนและหญ้าแก่ฟันผู้ผลทั้งผู้ครองครองกูจะแก้ทั้งอันบ้าอันเขาหลอกด้วยอาญาแฝดกิติยาครมอันแหลกแหลกกูจะแก้ทั้งไม้กำตราอันกั้นขวางหน้าทางก็ให้ตกกูจะแก้ทั้งบ้าคนหกมารยายก็ให้หายอกตะทักตะทักจุกสวะโหมโอมสิทธิการสวะหะเอหิตาตะอาคัจฉาหิข้าแต่เทพอันศักดิ์สิทธิ์อันทั้งหลายเอ๋ย